สวัสดีทุกท่านนะครับ <c oughs> <c oughs> เห็นชัดไหมครับ <c oughs> สวัสดีทุกท่านนะครับ เป็นดังมากครับคุณทุกๆกำลังใจนะครับตอนอื่นต้องสวัสดียังเป็นทางการนะครับดีใจ ขอบคุณทั้งหกพันคนครับขอบคุณทุกท่านนะครับรู้ว่าทุกคนเป็นห่วงก็ได้รับการอนุญาตจากแพทย์สามารถสื่อสารได้ครับแต่ยังอยู่บนเตียงอยู่นะครับก,ก่อนอื่นต้องต้องบอกตื่นเต้นตรงที่แบบหายไปนานหายไปนานจากการสื่อสารนะครับ คิดถึงทุกๆุกคนแล้วก็มันเป็นวิกฤตชีวิตแบบที่สุดแล้วถ้าคุยไม่สะดวกก็ขออภัยนะมีเลื่อนไปเล่อนมาบ้างเพราะว่ายังอยู่บนเตียงครับ <c oughs> <c oughs> ขออนุญาตอัปเดตเอตอนนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าอาจจะคุยได้นี่ไม่นานก็คือตอนนี้ พ้นวิกฤตแน่นอนนะฮะัเมื่อสักครู่นี้ก็คุยกับคุณหมอคนซ้าแต่ว่าคำว่าพ้นวิกฤตคือแน่นอนแต่ว่าแล้วเราต้องใช้ชีวิตยังไงต่อไปเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับก็อนอื่นต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยมันเกิดขึ้นเร็วมากกับชีวิตเราก็ไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้นะฮะก็ถ้าพูดถึงนะครับการเจ็บป่วยครั้งนี้ก็ ถือเป็นขั้นโคม่าครับเพราะว่าทางแพทย์วินิจฉัยให้เป็นนะครับขั้นโคมา่าไม่เช่นนั้นจะไม่เข้าถึงการบริการบางส่วนเพราะว่ามันฉุกเฉินจริงๆครับอ,อย่างแรกเลยก็คือผมติดเชื้ออะไรครับผมติดเชื้อสายพันธุ์อินเดียที่มีส่วนผสมค่อนข้างแปลกนะครับแล้วก็เร็วมาก วันที่เข้ามาแย่มากทั้งสัน่นทั้งหนาวทั้งเจ็บเจาะเจาะเท่าไหร่ก็หาเส้นไม่เจอเพราะว่าเส้นหดก็เจาะกันทุลนทุลายเสร็จเรียบร้อยไม่ดีขึ้นก็แพกประถมพยาบาลอยู่ชั้นยี่สิบเป็นห้องพิเศษประคองจนถึงเช้าอาการไม่ดีความดันตกลงมาเหลือ น้อยมากออกซิเจนเดอดก,ก็จาได้นะครับมีเจ็ดสิบซึ่งต่ําแล้วจะต่ําอีกมันก็ไม่รู้คืออะไรเอ็กซรย์ก็หาไม่ได้ให้นอนคว่ำให้อัดความดันก็ตกก็เลยต้องเอาเข้าอุโมงค์ทีซีสแกนด่วนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับปอดกันแน่โชคดีที่คุณหมอ ต้องให้เครดิตนะโรงพยาบาลปีเวศนะฮะตัดสินใจเร็วมากโดยเฉพาะผู้ใหญ่ต้องพูดชื่อยกันนิดนึ่งในในแพทย์วิทิตอัจจรมยะกุลแกตั้งทีมแบบช่วยเจำที่แล้วก็เขาอุม,มงดึงผมไม่รู้ว่าผมไปไหนรู้ว่าหลับตาอย่างเดียวไม่รู้อะไรไม่รู้ไปไหนไม่รู้ขึ้นลิฟ์ไปไหนลงไปไหนไม่รู้ไปอยู่ใ้ทุนไหนแต่รู้ว่ามีคําสั่ง ให้เข้าอุโมงแล้วพูดแล้วกรปัดแล้วก็ยังไงนอนนิ่งๆอีกเป็นครึ่งชั่วโมงเหมือนเจาะอ,อะไรก็ไม่รู้อ่ะปุ้งปุ้งปังปังแล้วก็หลัวหลังจากนั้นก็ถึงรู้ว่าเชื้อค่อนข้างแรงไม่ได้เข้าใต้ปอดเพราะฉะนั้นเคสผมจะนอนพว่มไม่ได้เข้าหัวปอด ข้างบนลงมาอย่างเร็วแล้วเขามีชีวิตค่อนข้างเร็วมากก็เลยกลายเป็นที่มาของวิกฤตตั้งแต่ตั้งแต่วันนั้นก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นห้องความดันสูงก็ขึ้นไปอีกสองสามชั้นคือนี่คือความดันร้อเซก็คือต้องให้ออกซิเจนร้อยเปซสำหรับในการถ่ายออกซิเจนในปอดให้ได้เพราะว่าปอดไม่ทำงาน ฟ้าเต็มหมดก็อันนั้นก็คือวิกฤจริงๆครับก็สุดสุดอย่างนะฮะก็หลายคนก็คือฟาริอะไรพวกนี้ไม่มีประโยชน์สำหรับผมเลยนะครับก็สุดท้ายก็ได้ยาตัวหนึ่งให้มาเป็นความรู้เรีมดีซิเวียนะฮะเป็นยาที่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา เป็นกรณีก็โอเคครับให้ยาตัวนี้ต้องอยู่บนเตียงนิ่งๆวันละสองชั่วโมงครึ่งต่อเนื่องเจ็ดวันห้ามกระดิกตัวนี้คือยาสำหรับคนที่ไม่สามารถหายใจได้ด้วยตัวเองเลยไอซีอยู่หนเท่านั้นกรณีจำเป็นเพราะ side effect เยอะมากแต่ผมเลือกเพราะว่าผมไม่มีชอย ผมกืนยาไม่ได้แล้วแล้วยาตัวนี้ก็ต้องยอมรับว่าหายากมากผมยังโชคดีที่นะฮะไปหากันมาจนได้แล้วก็ถ่ายพ,พลาสมาดูวันหมอบอกให้พูดได้ครับให้ฝึกก็มีการให้พลาสมาเป็นการรักษาที่ไม่เหมือนชาวบ้าน ไปเอาคลาสมากที่มีเชื้ออินเดียที่ยังเป็นเป็น,ปนอยู่มาดับรูดูนะก็ใช้เวลาไปสามชั่วโมงเอามาเวฟแล้วก็มาหยัดเข้าทางเส้นเลือดดำทีละดอกแล้วก็เฝ้าดูว่าแอนตี้ไหมถ้าแอนตี้ก็ก,ก,ก็ลมเหลวก็อาจจะถึงแก่ชีวิตโชคดีที่แบบไม่แอนตี้ค่อยๆเข้าทีละนิด อันนี้คือวิธีการง่ายๆนะฮไม่ง่ายนะสั้นๆแล้วก็ตอนนี้ฉีดยาอยากจะเปิดให้ดูจังเลยอะเต็มท้องเลยผลจากตัวช่วยตัวนี้เป็นยาพิเศษนี้ที่มันจะทำให้ืิมเลือดแล้วก็อะไรใดๆเนี่ยมีปัญหาทั้งตัวอันนี้เดี๋ยวค่อยรักษาทันทีหลังหมอบอกไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นตอนนี้เลือดผมไม่ค่อยโฟโล ก็ต้องฉีดยาที่หน้าท้องทุกวันค่อนข้างเจ็บอันนี้อันนี้เจ็บจริงๆเพราะว่าตอนนี้มันคือเวลาฉีดมันขยับไม่ได้ต้องฉีดลึกๆกิจกรรมตอนนี้นะครับเริ่มลดระดับไฮโฟลลงมาเพื่อเลี้ยงกอดเจอกันคนละห้าสิบเปอร์เซนหายใจเองได้บ้างแต่ว่ายังไงอย่างนี้ต้องใช้แต่ถ้าอยากจะเทสกันแหี่ย ดึงออกปั๊บก,ก็จะเนี่ยชีวิตตั้งแต่เข้ามาจนวันนี้ตั้งแต่นั้นผมยังไม่ได้เคยไปอาบน้ำชีวิตผมมีแค่นี้มีผ้าสองผืนตอนนี้นะครับหลังจากลุกขึ้นมานั่งได้แต่ว่าแต่ก่อนนี้นั่งไม่ได้นักก็ใช้นำ้ำตาแข็งไปมามีผ้าสองผืนผืนหนึ่งสำหรับเช็ดหน้าเช็ดหัวอีกผืนหนึ่งสำหรับเช็ดตัว จะเช็คอะไรก็แล้วแต่เป็นครั้งแรกที่ทำทุกอย่างบนเตียงไม่อายเลยครับทุกอย่างไม่ได้ไปไหน,นอยู่เตียงแค่นี้จะถ่ายจะเถอดอยู่บนนี้หมดทุกอย่างอยู่แค่นี้หมดผมบอกเลยมันเป็นมันเป็นเวลาที่เป็นของผมจริงๆที่ทำให้ผมเข้าใจว่าสุดท้ายมันมีแค่นี้จริงๆ มีแค่นี้จริงๆผมอยากจะให้ดูทุกอย่างต้องอยู่แค่เอื้อมมีน้ำมีคอมฟอร์ตมีแต่ตอนนี้เขาให้นั่งได้ละถ้าจะไปถ่ายเขามีออกซิเจนทั้งอีกตัวหนึ่งติดตั้งให้ผมตรงนู้และให้เวพาะถ่ายแต่ต้องคอยดึงอิมเมอร์เจนซีไว้ตลอดแล้วก็คุม คุมตัวนี้ให้ตลอดเวลาซึ่งผลการคุมออกซิเจนตอนนี้ก็ถือว่าถือว่าดีนะฮะมีตกลงไปบ้างเหลือแปดสิบห้าแปดสิบสีบ้างนะฮะจะพยายามรักษาสภาพให้ได้เก้าสิบสีให้ได้เพราะว่าถ้ายังต่ำมันก็ยังหายใจยากครับทุกวันนี้ก็ยังคงต้องฉีดยา เวลาสี่เข็มนะครับสิบโมงครึ่งสองเข็มสี่ทุ่มสองเข็มฉีดหน้าท้องตอนหนึ่งทุ่มแล้วก็ฉีดอะไรเข็มก็มจำไม่ได้อาจจะเป็นพวกแอนตี้เซติกยาละลายยิ่งเลือดครับก็นี่คือวิถีชีวิตตอนนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็พรุ่งนี้จะมีเอ็กซเรย์อีกรอบหนึ่งแล้วก็ เ,เช็คทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งอาเจียเดี๋ยวเงียวนวะัว <c oughs> หมอประเมินไม่แน่ใจว่าให้อยู่อีกสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าอย่างน้อยได้คุยกับคุณหมอคือการรักษาโควิดนี่เราจะไม่เจอหมอเลยนะครับไม่มีใครเข้ามาในห้องผมเลยยกเวน้นพยาบาลใส่ชุดคนเดียวเพราะฉะนั้น ได้ kh uy, kh úc, แต่คุยคุณหมอทุกแผนกหัวใจเลือดปอดโควิดก็จะโทรมาคุยโทรมาคุยแล้วก็จะมีผู้ช่วยพยาบาลเอามาให้ฟังให้กำลังใจแต่ผมสู้ครับก็จะไม่รู้เท่าไหร่น่าจน่าจะอยู่ผมว่าอย่างน้อยๆได้แอบ,บถามแล้วก็น่าจะถึงอีกเป็นสัปดาห์ อย่างน้อยก็จะเขาจะประเมินยังเป็นทางการบรนจันรนี้ครับว่าจะปรับยังไงต่อแล้วก็อาจจะถึงประมาณปลายปลายเดือนครับรมันปลายเดือนแล้วก็ยังออกไปใช้ชีวิตปกติไม่ค่อยได้นะครับทํางานได้เท่าที่ทําเพราะฉะนั้นก็เลยมีความร,รู้สึกว่าผมอยากทํางานผมคิดว่าเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยต่อให้ไม่สมบูรณ์แต่ว่ามันมีเวลาที่มีค่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลยจะเริ่มทำางานตั้งแต่ตั้งแต่เดี๋ยวเนี้ยเป็นต้นไปโดยที่ใช้ตรงเนี้ยทำงานเท่าที่ทำได้ซึ่งคุณหมอเห็นด้วยว่าเป็นการฝึกปอดไปด้วยแต่จะไม่ให้ออกไปข้างนอกเพราะว่าตอนนี้เยื่อปอดข้างนอกเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาเขาไม่ให้โดนควันแล้วก็คนที่สูบบุหรี่อะไรเงี้ยไม่ได้เลย ผ่านมาไม่ได้ไม่ควรก็ตอนนี้มีปัญหาอีกต้องปรับสภาพบ้านกำลังให้คนเปลี่ยนห้องเป็นห้องแบบเ,เป็นห้องมีออกซิเจนเป็นห้องมีออกซิเจนแต่ตอนนี้ทั้งประเทศไทยซื้อเครื่องออกซิเจนไม่ได้ครับให้ให้เจ้าหน้าที่ไปไปสแตนบายคือทุกออนไลน์ก็ไม่มี นะฮะก็ต้องติดตั้งเครื่องออกซิเจนไว้ที่บ้านคงต้องใช้ชีวิตต่อออกซิเจนไปพักใหญ่ๆนะฮะแล้วก็อะไรอ่ะก็เลยคิดว่าเ,ออเราจะเริ่มทําง,งานเพราะว่าเป็นก็เป็นห่วงลูกน้องครับโรงงานผลิตสินค้าบริษัททุกคนก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปก็จะได้มีเงินใช้กันดูแลตัวเองนะครับก็ประมาณนี้ครับก็สิ่งที่อยากจะทำเลยตอนเนี้ ผมได้เปิดโครงการขึ้นมาเลี้ยงแมวได้ครับน่าจะได้นะฮะผมได้เปิดโครงการขึ้นมาจากการที่ผมนอนนิ่งๆตั้งชื่อโครงการว่านวัดเพื่อคนไทยจากนี้ไปนะครับผมจะทำทุกอย่างแบบธรรมดาผมเป็นคนจิงใจซื่อสัตย์ตั้งใจยอยู่แล้วแต่มันจะมากกว่าเดิมเยอะมากและ ตรงไปตรงมามากขึ้นและจะไม่ยอมให้ใครรังแกไม่ว่ารังแกตัวผมหรือใครที่เสียเปรียบแล้วก็จะช่วยเป็นกระบอกเสียงทุกอย่างจะขอโอกาสที่ทุกท่านเมตตาผมเอาต้นทุนตรงนี้เพื่อจะใช้ในการพูดหรือทำอะไรเป็นรูปธรรมเราจะไม่ง้อใครเราไปบอกรัฐบ,บาลทำอะไรก็ไม่ทำ เราจะทำเพราะฉะนั้นนี่คือเจตนาลมจึงตั้งโครงการนวัดเพื่อคนไทยจะเริ่มต้นพรุ่งนี้เลยนะครับจะแจกอาหารเอาง่ายๆก่อนความหิวผมไม่ได้กินข้างมานานมนากเพิ่งได้กินกินตกไข่ต้มบดผมรู้ว่าคนไม่มีกินคือไม่มีกินเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเอาเงินส่วนตัวเริ่มต้นเมื่อเช้าตื่นมาตอนเช้าผมเปิดบัญชีออนไลน์ผมใหม่เอาเงินผมใส่เข้าไปเรียบร้อย <c oughs> พรุ่งนี้เริ่มจากอาหารหกร้อยชุดเดี๋ยวจะไปให้เจ้าหน้าที่ถ่ายรูปมาให้นะะแล้วจะทำอย่างนี้มากขึ้นทุกวันแล้วจะหายาฟรีหาทุกอย่างไม่ต้องสนใจใครเราจะทำนะฮะแล้วเราก็จะเรียกร้องความยุติธรรม เราจะพยายามต่อต้านนายทุนที่กินรวบอย่างอาหารนี่ผมให้ชาวบ้านทำหมดซื้อผักญ้าของชาวบ้านไม่ซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ซื้อซีพีไม่สนับสนุนไม่ใด้ดทั้งสิน้นเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้พิกัดรามอินทาเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ว่าอาหารจะไปลงแถวไหน ขออนุญาตไปลงนะครับและเดินมาหยิบด้วยตัวเองเพราะว่าเพื่อให้หลีกเลี่ยงคนคือทุกคนต้องเซฟเอาเฉพาะที่หิวและจำเป็นต้องไม่พบปะกันรักษาระยะห่างนี่คือโครงการแรกที่พรุ่นี้จะเริ่มทำเลยท,ทันทีนะครับแล้วก็ผมก่อนไลฟ์ผมได้คุยกับผู้ใหญ่คือโรงพยาบาลผมขอเขาเตียงมันไม่มีแล้ว สำหรับคนที่เป็นโควิดต้องมีที่รักษาผมทำดีที่สุดแล้วผมส่งคนไข้มาเยอะผมได้โควตาได้เท่านี้จริงๆใครจำเป็นสุดๆเท่าที่ช่วยได้คือผมมีให้วันละห้าเตียงห้าเตียงจริงๆครับติดต่อที่แอดมิสเตรนะมีผู้ช่วยผมทั้งทีตอนนี้ผม จ้างคนมาช่วยเยอะเพิ่มขึ้นอีกห้าคนวันละห้าเตียงผมเห็นมันเด้งมาตลอดผมผมถ้าจะไปกราบเขาเลยเมื่อกี้เขาคอนเฟิร์มมาแล้วเขาบอกเห็นความตั้งใจของคุณผมรับผิดชอบนะครับไม่ต้องเสียงเงินได้แค่วันละห้าคนจนกว่าจะหายสองวันก็สิบคนสามวันก็สิบห้าคนมันไม่มีจริงๆครับ มันไม่มีจริงๆอันนี้คืออยู่ในโครงการนาวั์เพื่อคนไทยเหมือนกันผมจะแยกทําโครงการเป็นโครงการส่วนตัวนะครับไม่อยากให้ไปยุ่งกับบริษัทเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทุกคนเห็นว่าสนับสนุนกันก็สามารถร่วมบริจาคได้นะครับเพราะว่าเราทํางานร่วมกับที่ออฟฟิศน้องแอดมินปรับที่บัญชีเลยคนที่สบายใจสามารถร่วมบุญด้วยกันได้ ถ้าเชื่อในความซื่อสัตย์และจริงใจสบายใจแต่ถ้าไม่สบายใจอย่าทำครับเพราะว่าผมจะบัญชีไปไว้กับสัมภานรให้เขาเก็บไว้ดูบาดิ้งผมไม่ให้คิดผมมีสมองผมมีวิธีหาเงินถ้าเกิดผมขายของก็ซื้อของผมผมก็เอากำไรไปช่วยอีกจากนี้เป็นต้นไปลายเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญ ความเป็นมนุษย์สําคัญกว่าอย่าให้ใครมาเหยียบย่ำอย่าให้ใครมาทาให้รู้สึกแบเนี้ยถ้าเกิดแกอยากช่วยก็โอนมาได้น,นะครับน้องแอดมินปักหมุดเลขที่บัญชีให้่ินอะ่ะที่พิมพไม่ได้ครับแล้วก็ ยังมีอีกหลายอย่างที่อยากจะทำเพื่อให้คนไทยเลิกถูกออกเปีรยบบัญชีนี้เป็นบัญชีผมคนเดียวผมรับผิดชอบฟังวันนี้แล้วเก็บไว้เป็นหลักฐานผมรับผิดชอบผมขอให้ทุกคนช่วยแชร์ไลฟ์นี้ผมอยากให้ ซเว่อีเลเวนหรือเจ้าสวซีพีผู้ที่มักจะกินรว่วประเทศบริจาคให้ผมหนึ่งร้อยล้านบาทลงบัญชีนี้เร็วที่สุดครับขอหนึ่งร้อยล้านบาทเพราะคุณร่ำรวยจากคนไทยแล้วคุณก็สนับสนุนรัฐบาลในหลายการณีคุณได้สัมปทานเยอะผมจะเอาทั้งหมด เป็นสะพานต่อเพราะฉะนั้นผมขอเรียกร้องผ่านไลฟ์ผมขอให้เซเอีเลเช่วยบริจาคเงินให้โครงการผมหนึ่งร้อยล้านบาทผมจะตามมาทวงเพราะเงินแค่นี้น้อยมากสำหรับสิ่งที่คุณได้จากคนไทยเพราะฉะนั้นผมจะรองเงินหนึ่งร้อยล้านบาท ที่ทำให้คนไทยลำบากแล้วหมดอาชีพไปเยอะขายของไม่ได้ถึงเวลาที่คุณต้องคืนครับอันนี้เป็นคำวิงวอนเป็นคำขอนะครับจะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้มันเป็นสิทธิ์ที่ผมอยากจะขอหวังว่าคงจะถึงเจ้าสัว หนึ่งร้อยล้านบาทมันมันน้อยมากหนึ่งร้อยล้านบาทมันน้อยมากสำหรับค่าความเป็นมนุษย์ของคนไทยต่อไปนี้คนไทยจะต้องพึ่งตัวเองอย่าให้ใครผูกขาดเราต้องช่วยซื้อของชาวบ้างผมยืนยันอีกครั้งว่า ผมรอนหนึ่งรอยล้านบาทจากเซเว่นโอนเข้าบัญชีโครงการนวัตเพื่อคนไทยสำหรับท่านไหนที่คิดว่าสิบบาทได้ห้าบาทได้ตามอัธยาศัยครับตามเลขที่บัญชีได้เลยความซื่อสัตย์จะเป็นสิ่งที่การันตีอนาคตของพวกเรา จากนี้เป็นต้นไปเราจะเดินทางแบบชัดเจนครับก็คุยกันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับมีใครจะถามอะไรก็พิมพ์ได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงนะครับขอบคุณจริงๆถ้าสมมุติว่าค่ำๆดึกๆนะฮะเกิดมีแรงเหลือ อาจจะมาไลฟ์พูดคุยขายของก็เป็นเรื่องธุรกิจนะครับชีวิตผมต้องทำหลายอย่างแต่ต้องปรับชีวิตค่อนข้างเยอะเพราะธุรกิจก็ต้องทำลูกน้องก็ต้องดูโรงงานน้ำพริกโรงงานเซรั่มไม่ได้ตอนนี้แย่นะครับตอนนี้ค่อนข้างแย่พนักง,งานก็อยู่ครบแล้วออฟฟิศอีกสามตึกก็อยู่ครบ ทุกคนผมอยู่ในโหมดเราต้องดูแลเขาอย่างดีเราพึ่งใครไม่ได้ต้องพึ่งตัวเราครับต่อไปนี้ให้จำโครงการนี้ไว้ครับนวัดเพื่อคนไทยแล้วเราจะเดินไปด้วยกันนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับเพราะว่าแพทย์บอกว่าให้ได้ไม่เกินครึ่งชั่วโมงจริงๆแล้วอยากคุยต่อคิดถึง แต่ว่ามันเดี๋ยวผิดกติกาที่ขอไว้แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์เจอกันเรื่อยๆนะครับเพราะว่าหมอบอกว่าคงต้องอยู่อีกพักเพราะฉะนั้นคงต้องปรับวิธีการทํางานเป็นทางทําธุรกิจทําการกุศนการต่อสู้เพื่อทุกๆคนมันจะไปเรื่อยๆแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ผมอยากจัดรายการให้ทุกคนมีความรู้ ให,ใ,หให้ทันคนในทุกๆวันนะถ้าอยากดูกดหัวใจไว้เผื่อพรุ่งนี้จะมามาเวลาครึ่งความชั่วโมงได้ยังดีอยากให้ความรู้เดี๋ยวผมไปนอนอยู่บนเตียงไม่มีอะไรทำผมหาความรู้ให้นะครับผมหาความรู้ให้ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับสําหรับทุกๆกำลังใจก็คงอยู่ลมยาบาลไปอีกพักนึงเนียงจนปลอดได้ โอเคนะครับเพราะว่าตอนนี้ออกซิเจนตกลงมาต่ับตับแบบเก้าสิบไม่ดีครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมใครใครช่วงนี้ใช้จะกิดลำบากแต่ถ้าใครไหวก็ขอบคุณครับ